ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาตลาดนะคะ มาเลือกซื้อขนมหวานหวานขนมเค้กสวยๆนะคะ น่าทานน่าทานนะคะ น่าทานน่าทานดูนะคะ เลือกเอาเลยนะคะ โปรโมทร้านนะคะ ตามชื่อนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตู้นี้ก็จะเป็น ขนมเค้กนะคะ ขนมเค้กหน้าสวยๆ หน้าสวยๆนะคะ อุ๊ย อันนี้น่ากินมากเลยสีเขียว น่ารัก น่ารับประทานนะคะ อันนี้ก็ เป็นแก้ว เป็นถ้วยนะคะ อร่อย ปุ๊กซื้อไปแล้วอร่อย ลองชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ชอบอันนี้ เหมือนทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟหรือเปล่าเอ่ย อืม น่าทานมาก นี่นะคะ นี่นะคะ ให้เลือก อันนี้ก็สวย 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 นี่ ซื้ออันไหน พอเข้ากล้องแล้วสวยมากเลย ข้างบนก็มี ข้างบนก็มีนะคะ ข้างบน ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ชอบอันไหนก็ซื้อตามใจชอบเลยนะคะ แต่ชอบอันนี้นะคะ ชอบอันนี้ อันสีเขียว มีทุเรียนด้วย ค่ะ มีแต่ของอร่อยของอร่อยนะคะ ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ตลาดบ้านปุ๊กนะคะ ตลาดพลาซ่านะคะ ณ วัดแครายนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ